บทที่15ทุกขาปัาตาจะนิทุกขาพยาปัาตาจะนิพยาโสกปัาตาจะนิโสกาหนนตูสัพเพปปปานิโนเอตาวตาจะอห,หิสัมสัมภะตังบุญปุญญะสมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตูสัพพะสัมปัติสิทธิยาทานังทัทันตูสัทธายะสีหลังลักขันตูสัพพะทา ภาวนาพิลัตาหนตุขัชนตุเทวตาขตาสัพเพพุทธ,ธาภารปะตาปัญจกานัจะยังพระลิงพระลังอะระหันตานันจเตเชนละขังพันธามิสัพพโซบที่สิบหก หนตูัพพังสุมังฆาลังรักขันตูัพเทวตาัพพุทธานุภาเวนะ่โสธิหนตูนิลานตัลังหนตูัพพังสุมังฆาลังรักขันตูัพเทวตาศพธรรมานุภาเวนะ่โสธิหนตูนิลันตัลังหนตูัพพังสุมังฆาลังรักขันตูัพเทวตาัพสังฆานุภาเวนะ่โสีิหนตูนิลานตลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระพ,ระพระตัตนตาไตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระบาลีและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามจิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งภาพปริตจงสําเหลจศักดิ์ทุกประการเทินสาธุ